สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับปูเป้ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อของลัทธิศิลปะโฟวิสหรือโฟวิซึมจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันดูเลยค่ะ ศิลปะโฟวิสณงานแสดงที่ซาลงโดตอนนะคะในปีคริสตศักราชที่ 1905 การแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงผลงานที่คละเคล้ากันไประหว่างงานยุคเก่าแล้วก็งานยุคใหม่ ในงานยุคเก่าก็คือผลงานประติมากรรมแบบเรเนซองส์ของศิลปินโดนาเตลโล กับงานยุคใหม่โดยจิตรกรร่วมสมัยในยุคนั้นซึ่งจะมีรูปแบบและก็สีสันที่รุนแรงดุดัน อันเป็นลักษณะตรงกันข้ามของศิลปินเรเนซองส์กันเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อนักวิจารณ์ที่ชื่อหลุยส์โวเซลได้เข้ามาชมงาน จึงทำให้รู้สึกว่าผลงานของโดนาเตลโลนะคะอยู่ท่ามกลางระหว่างสัตว์ป่า ซึ่งสัตว์ป่าในที่นี้ก็หมายถึงผลงานศิลปะร่วมสมัยที่อยู่รวมกันนั่นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะวิจารณ์ด้วยความรู้สึกที่กระแทกแดกดันมากกว่าคำชม แต่กลุ่มศิลปินเหล่านี้กลับเห็นดีเห็นงามกับคำวิจารณ์ของเขาไปเสียอย่างนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงยินดีที่จะใช้กลุ่มว่าโฟวิซึมไปเสียเลยค่ะ และที่โฟวิซึมคำว่าโฟวิสมีความหมายถึงสัตว์ป่า อันหมายถึงผลงานศิลปินของกลุ่มนี้จะมีลักษณะการใช้สีที่สดใสตัดกันอย่างรุนแรง และทีนี้จะเกิดขึ้นและหมดความนิยมลงไปในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ผลงานมีความคล้ายกับคตินิยมของศิลปะและแบบ Expressionist ซึ่งในประเทศของเยอรมนี และศิลปินทั้งสองลัทธินี้มีความแตกแยกกลายเป็นผู้นำของการสร้างศิลปะแบบนามธรรมที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาค่ะ ศิลปะแนวนี้เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ โดยองรีมาติสเป็นผู้นำของกลุ่ม งานของพวกเขาเนี่ยจะเป็นการหาแนวทางใหม่ๆให้กับโลกศิลปะ ฉีกกฎเกณฑ์เก่าๆอันคร่ำครึ สร้างงานตามสัญชาตญาณการแสดงออกอย่างเต็มที่ การใช้สีสันสดใสรุนแรง และลีลาสนุกสนาน มีการตัดเส้นอย่างเด่นชัด แม้ว่าจะมีการตัดเส้นอย่างเด่นชัดและรุนแรง ก็สามารถเข้าหากันได้อย่างประสานสัมพันธ์ ผลงานโดดเด่นที่ความคิดการสร้างสรรค์ของศิลปินนี้มีการแสดงออกอย่างเสรี ซึ่งมาติสได้รับแนวคิดมาจากเซซาน ทางรูปทรงและความรู้สึกนำมาปรับปรุงใหม่
อองรี มาติส ได้กล่าวว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าฝันถึงคือ ศิลปะแห่งความสมดุล ความบริสุทธิ์และความสงบ โดยไม่ต้องพะวงถึงเรื่องราว ศิลปะที่ข้าพเจ้าต้องการเป็นศิลปะที่เหมาะสมสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใด ศิลปะคล้ายกับเก้าอี้โยกอย่างดีที่ให้ความสบาย คลายความเมื่อยล้าของร่างกายอย่างไรอย่างนั้น
ลัทธิโฟวิสม์แข็งแกร่งยันปัจจุบัน อย่างที่เกริ่นไปว่าในสมัยนั้นเหมือนยุคแห่งการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เพื่อความแตกต่างเดินหน้าและพัฒนาวงการศิลปะ โฟวิสเป็นลัทธิที่ถือว่าสำคัญอีกลัทธิหนึ่ง แน่นอนว่าสามารถเป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์ศิลปะให้กับคนรุ่นหลังได้ดี ถึงแม้ว่าจะกำเนิดมากกว่า100 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะของศิลปินดังอีกหลายๆคนค่ะ จุดเริ่มต้นให้คนกล้าใช้สีจัดๆในการวาดแบบรุนแรงในงาน หลังจากที่ได้เห็นผลงานของมาติส หลายๆคนชอบวาดรูปก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทำให้เกิดความกล้าและความอยากที่จะลองในการใช้สีแบบมาติสในการลองทำงานดูบ้าง แม้ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะรู้สึกได้ปลดปล่อยอารมณ์ไหม จะทำให้ผลงานตนเองสมบูรณ์แบบมาติสได้ไหม หรือว่าเราสามารถที่จะมีสไตล์และมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ ได้แบบนั้นบ้างไหม ซึ่งทำให้คนได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น เพราะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มี skill แน่นๆ หรือลงแสงเงาได้ถูกต้อง ก็สามารถที่จะเป็นคนดัง เรียกได้ว่าเป็นการจุดประกายและปลุกไฟให้กับหลายๆคน แนวทางในการสร้างสรรค์ผลงาน 1. ผลงานมีรูปแบบรูปทรงอิสระ เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณแห่งการแสดงออกอย่างเต็มที่ งานจะปรากฏความสนุกสนาน ในลีลาของรอยฝีแปรงและจังหวะของสีต่างๆ 2. การตัดเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆ เพื่อเน้นให้เด่นชัด มีรูปแบบเรียบๆง่ายๆ ต้องการแสดงออกทั้งรูปทรงและแสงไปพร้อมกัน 3. นิยมใช้สีตัดกันอย่างรุนแรง แต่มีการประสานสัมพันธ์โดยส่วนร่วมในการใช้สี เช่น การใช้สีเขียว สีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง เป็นต้นค่ะ 4. สีมีความสำคัญกว่าเรื่องของหลักการทัศนียภาพและรูปทรง 5. ผลงานมีลักษณะเป็นแบบสัญลักษณ์ มีความเกี่ยวพันทางเรื่องศีลธรรม จรรยาบรรณ ปรัชญา และเงื่อนไข ความคิดทางการเมืองและสังคมน้อยมาก มีลักษณะเหมาะสมในการใช้ตกแต่งอาคารสถานที่มากกว่า
ผลงานและศิลปิน อองดรี มาติส เกิดเมื่อคริสตศักราชที่ 1869 และเสียชีวิตเมื่อคริสตศักราชที่ 1954 อังเดร เดอแรง เกิดเมื่อคริสตศักราชที่ 1880 และเสียชีวิตเมื่อคริสตศักราชที่ 1954
ราอูล ดูฟี เกิดเมื่อคริสตศักราชที่ 1877 และเสียชีวิตเมื่อคริสตศักราชที่ 1953 ก็จบกันไปแล้วนะคะกับศิลปะโฟวิสหรือ fauvism ซึ่งในครั้งหน้าเราจะมีการพูดถึงศิลปะในแบบไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย